คือวันนี้อากาศดี ดูทีวีหน่อยดีกว่าเฮ้ย จึ๊กเข้าให้ วันนี้จะมีสึนามินะครับ ขอให้ทุกคนอพยพด้วยนะ
โอเค
โอเค แต่ว่าเราจะเอาอะไรไปดีนะ คิดออกแล้ว อาหารยังไงล่ะ iPad กับโทรศัพท์ก็ขาดไม่ได้นะ ยารักษาโรคด้วย ช่วงนี้ป่วยอ่อนๆแอดๆนะ
แพ็คของเสร็จก็ออกเลยครับผม รีบไปรีบไป แท็กซี่ครับ ไปศรีวิทยา2ครับผม เปิดแผนที่แป๊บ โอ้ยเน็ตช้าจัง จากบ้านเราไปสตรีวิทยา ใช้กี่นาทีนะ ประมาณ 24 นาที ทันอยู่ บึ่งเลยครับพี่แท็กซี่ เย้ ถึงแล้ว